29 เมษายน 63 โอนอีก 1.1 ล้านคน ครับก็กลับมาพบกับ Channel Freedom Life ของเราเหมือนเช่นเคยนะครับวันนี้นะฮะผมมีข้อมูลอัปเดตเกี่ยวกับมาตรการเยียวยา 5,000 บาทนะครับมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆนะฮะวันนี้ครับผมได้เข้ามาหาข้อมูลที่เพจของกระทรวงการคลังนะครับเขาได้บอกว่านายลวรณแสงสนิทนะครับผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยความคืบหน้าเกี่ยวกับมาตรการเยียวยา 5,000 บาทในช่วงวันที่ 8 ถึง 24 เมษายน 63 นะครับได้รับการโอนเงินให้กับผู้ได้รับสิทธิ์แล้วนะครับ 4.9 ล้านคนคิดเป็นจำนวนเงินเนี่ย 2.5 หมื่นล้านบาทนะครับในช่วง 27-28 เมษายน 63 เนี่ยมีกำหนดทยอยโอนเงินให้ผู้ได้รับสิทธิ์อีก 1.5 ล้านคนนะครับและในวันที่ 29 เมษายน 63 นะครับจะดำเนินการโอนเงินเยียวยาให้อีก 1.1 ล้านคนนะครับซึ่งถือเป็นจำนวนสูงที่สุดต่อวันนะครับตั้งแต่เริ่มโครงการมาเลยนะครับดังนั้นวันที่ 8 ถึง 29 เมษายน 63 เนี่ยจะมีผู้ได้รับเงินเยียวยาทั้งหมดเนี่ย 7.5 ล้านคนนะครับคิดเป็น 3.8 หมื่นล้านบาทในส่วนตรงนี้นะครับใครนะครับที่ยังไม่เปลี่ยนสถานะนะครับภายในอาทิตย์นี้นะให้ท่านนะครับเช็คสถานะทุกวันเลยนะครับหรือเช้าบ่ายก็ได้นะครับเพราะว่าหลายๆท่านนะครับช่วงเช้ายังไม่เปลี่ยนแต่ว่าช่วงบ่ายเปลี่ยนแล้วนะครับแล้วอีกวันนึงได้รับเงินโอนก็มีนะครับหลายๆท่านก็เปลี่ยนสถานะมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะครับแล้วก็สถานะของอาทิตย์นี้คือรอเงินโอนเข้านะครับบางคนได้วันจันทร์บ้างบางคนได้วันอังคารบ้างนะครับแล้วในส่วนของธนาคารนะครับเขาจะโอนถ้าคนไหนได้รับสิทธิ์นะครับธนาคารเขาจะโอนให้ช่วงเช้านะครับก็คือตั้งแต่ตี 1เป็นต้นไปนะครับแต่ว่าจะไม่เกินตี 5นะครับแต่ละธนาคารช่วงเวลาก็จะโอนไม่เหมือนกันนะครับบางธนาคารตี 1:15บ้างบางธนาคารตี 2บางธนาคารตี 3แบบนี้ครับแต่ว่าทุกธนาคารจะไม่เลทเกินตี 5ของวันที่โอนนะครับเขาจะโอนช่วงเช้ามืดเลยใครนะครับที่ได้รับสิทธิ์ได้รับเงินโอนตรงนี้นะครับถ้าท่านไม่มี SMS ในการแจ้งเตือนช่วงเช้านะครับให้ท่านเช็คสถานะของท่านก่อนว่าท่านได้รับเงินหรือยังนะครับถ้าได้รับเงินท่านก็สามารถนำสมุดบัญชีเนี่ยไปปรับหน้าตู้ ATM ของธนาคารได้นะครับแล้วก็นะครับมีข้อมูลเพิ่มเติมก็คือมีผู้ขอยกเลิกการลงทะเบียนใน 9.4 แสนคนนะครับขอทบทวนสิทธิ์อีก 3.4 ล้านคนขอสละสิทธิ์อีก 1,675 คนนะครับและมีกลุ่มขอเสนอข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ย 6.3 ล้านคนนะครับได้เข้ามากรอกข้อมูลแบบสอบถามออนไลน์เรียบร้อยแล้วเนี่ย 5.2 ล้านคนยังคงเหลือผู้ไม่มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีก 1.1 ล้านคนนะครับซึ่งขอให้เร่งเข้ามากรอกแบบสอบถามนะครับหน้า www เราไม่ทิ้งกัน .com ได้เลยนะครับทั้งนี้นะครับเพื่อสิทธิประโยชน์จากมาตรการอย่างรวดเร็วนะครับก็คือคนที่ส่งข้อมูลเพิ่มเติมนั่นแหละครับคือขาดอีก 1.1 ล้านคนนะครับที่ยังไม่ได้ส่งข้อมูลเพิ่มเติมมานะครับให้ท่านนะครับรีบดำเนินการเลยนะครับถ้าท่าน ดำเนินการภายในวันนี้นะครับหรือพรุ่งนี้วันที่ 29 นะครับเขาก็จะเริ่มโอนเงินให้นะครับก็ให้รีบดำเนินการโดยด่วนเลยนะครับในส่วนของใครนะครับที่เพิ่มเติมข้อมูลในส่วนนี้ไม่เป็นนะครับสามารถกดดูคลิปได้จากมุมบนของจอได้เลยนะครับผมได้ทำคลิปไปอย่างละเอียดแล้วนะครับสามารถเข้าไปดูตรงนั้นได้นะครับภายในอาทิตย์นี้เพื่อนๆคงจะได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทกันทุกคนนะครับก็หวังว่านะครับคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับใครนะครับถ้ามีคำถามเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยผมจะพยายามหาข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะครับมาตอบคำถามให้กับเพื่อนๆนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปละครับ